จ้าวฝูตอนที่ 151 การสังหารหมู่ หลังจากที่มีคำสั่งให้ปิดประตูนครศิลาสวรรค์ก็มีหลายคนไม่พึงพอใจที่ประตูนครถูกปิดอย่างฉับพลัน เพราะมีบางคนต้องการออกไปล่าเพื่อหาเงิน ในขณะที่บางคนก็ต้องการเข้ามาเพื่อขายของที่พวกเขาได้มาจากข้างนอกด้วย แม้ว่าจะมีฝ่ายของผู้เล่นไม่มากนักในนครศิลาสวรรค์ แต่มันก็ยังพอมีผู้เล่นอยู่เป็นจำนวนมากภายในเมือง นอกจากนี้มันยังไม่ใช่แค่เพียงผู้เล่นเท่านั้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากการปิดประตูนครอย่างฉับพลัน แต่ยังรวมไปถึงผู้ที่อยู่อาศัยในโลกนี้ด้วย ประตูนครนั้นได้ปิดลงอย่างฉับพลัน และปราศจากคำเตือนใดๆ ดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมากยืนอยู่ที่ทั้งสองด้านของประตู ใบหน้าของพวกเขาได้เผยให้เห็นถึงความไม่พอใจ แล้วก็ตะโกนโหวกเวกออกมาเสียงดัง เหล่าผู้คุ้มกันนครได้แค่นเสียงออกมาอย่างเย็นชาว่า พวกเขาได้รับคำสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าหรือออก ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ดังนั้นพวกเขาจึงตะโกนตอบด้วยเสียงอันดังว่า ประตูนครปิดแล้ว ใครที่พยายามจะเข้าหรือออกจะต้องตาย คำพูดเหล่านี้ของเหล่าผู้คุ้มกันนคร เต็มไปด้วยจิตสังหาร ทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนต้องถอยหนี ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่พอใจเป็นอย่างมากก็ตาม แต่ชีวิตของพวกเขาก็สำคัญมากยิ่งกว่าธุระของพวกเขาเป็นไหนๆ ในเวลาเดียวกัน ทุกคนก็เกิดความสับสนขึ้นมาเป็นอย่างมาก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนครศิลาสวรรค์ ถึงทำให้พวกเขาปิดประตูนครกันกระทันหันแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หลายๆ คนที่ยืนอยู่รอบๆประตูก็เริ่มล่าถอยออกไป เหล่าผู้คุ้มกันนครก็ได้ดันประตูที่สูงกว่า 10 เมตรลงมา ซึ่งทำมาจากวัสดุในระดับเงิน จนกระทั่งพวกมันเกือบจะปิดลงแล้ว สำหรับจ้าวฝู เมื่อซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางฝูงชน เขาก็รู้ว่าถ้าเขาไม่รีบทำอะไรบางอย่าง เขาคงจะต้องสูญเสียโอกาสนี้ไปแน่ จ้าวฝูหมุนเวียนพลังแห่งราชาของตัวเอง ซึ่งพลังแห่งราชาสีดำจำนวนมากก็ได้พวยพุ่งออกมาจากเขา มันได้กระจายไปรอบๆตัวเขาราวกับหมอก เคร่ง จ้าวฝูชักดาบอสูรนภาออกมา และยกมันขึ้นสู่อากาศ จากนั้นก็อัดพลังแห่งราชาของเขาเข้าใส่มัน เมื่อรู้สึกถึงพลังของจ้าวฝู อสูรนภาที่กำลังหลับไหลอยู่ภายในดาบก็ลืมตาสีแดงโลหิตอันเยือกเย็นของมันขึ้นมาในทันที ปราณอสูรนภาจำนวนมหาศาลพวยพุ่งออกมาจากดาบ ในขณะที่อสูรนภาก็แผ่รัศมีพลังปีศาจออกมาด้วย จ้าวฝูได้ตะโกนออกมาว่า อสูรนภาฟาดฟัน ตูม เสียงระเบิดดังออกมา ในขณะที่จ้าวฝูฟาดดาบออกไป อากาศก็ดูเหมือนจะถูกฉีกขาดออก ในขณะที่ลำแสงดาบสีดำขนาดยักษ์ได้พุ่งออกไป ผู้คุ้มกันนคร10คนที่กำลังปิดประตูนครอยู่ และผู้คุ้มกันนครอีก20คนที่กำลังยืนอยู่ก็ถูกกระแทกไปด้วยลำแสงดาบ โดยไม่มีโอกาสได้ป้องกันตัวเองเลย ลำแสงดาบอันน่าสะพรึงกลัวนี้เหมือนจะกลืนกินร่างกายของพวกเขาไปด้วย หลังจากที่มันทะลวงผ่านพวกเขาไปแล้ว พื้นดินบริเวณนั้นก็ถูกย้อมไปด้วยเลือดและซากศพ ซึ่งสภาพดูไม่ได้เลย นอนทอดกายอยู่เต็มพื้นไปหมด กลิ่นฉุนของเลือดก็ตลบอบอวนอยู่ในอากาศ ในเวลาเดียวกัน รอยแยกยาวกว่า 20 เมตรก็ได้ปรากฏขึ้นบนพื้นดิน และรอยปราณปีศาจก็ได้ลอยขึ้นมาจากตรงนั้นด้วย การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเหล่านี้ได้สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนที่อยู่รอบๆจ้าวฝู พวกเขาต่างก็มองไปที่ร่างในชุดคลุมสีดำตรงหน้าที่ดูราวกับเทพปีศาจ ในขณะที่ทุกคนจ้องมองมาด้วยความตกใจ ร่างกายของจ้าวฝูก็เริ่มเลือนลาง และพุ่งไปยังประตูนคร ราวกับลำแสงสีดำ ในขณะที่เขากำลังจะออกไปนั้น ร่างอันทรงพลังร่างหนึ่งก็ได้กระโดดลงมาจากความสูงกว่า10 เมตร ปิดทางของจ้าวฝูอย่างฉับพลันเอาไว้ และนั่นก็คือแม่ทัพผู้คุ้มกัน เขามีการบ่มเพาะพลังที่อยู่เหนือกว่าระยะที่สอง ไสหัวไปซะ จ้าวฝูได้ตะโกนออกมาอย่างเยือกเย็น และกวาดดาบของเขาออกไป ดาบอสูรนภาตอนนี้เต็มไปด้วยจิตสังหาร และฟันเข้าใส่แม่ทัพผู้คุ้มกันคนนั้น การโจมตีนี้ถือว่ารุนแรงเป็นอย่างมาก และแม่ทัพผู้คุ้มกันเองก็ได้ใช้กระบี่ใหญ่ของเขาเพื่อปัดป้องการโจมตีของจ้าวฝูในทันที อย่างไรก็ตาม แม่ทัพผู้นี้ได้ประเมินจ้าวฝูต่ำจนเกินไป ปัง แม่ทัพผู้คุ้มกันราวกับรู้สึกว่าถูกสัตว์อสูรนภาขนาดยักษ์พุ่งเข้าใส่กระแทกเขา ทำให้เขาถอยหลังกลับไปกว่า10 เมตร ก่อนที่จะยืนอยู่อย่างมั่นคงได้ เขาได้จ้องมองไปที่จ้าวฝูด้วยความตกใจ ในขณะที่จ้าวฝูไม่ได้สนใจเขาเลย และก็รีบพุ่งไปทางประตูนคร ฟิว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  เมื่อจ้าวฝูออกมาจากประตูนครได้แล้ว ผู้คุ้มกันที่อยู่ด้านบนกำแพงนคร ก็ได้ระดมยิงลูกศรเข้าใส่เขาราวกับห่าฝน เหล่าลูกศรได้แหวกผ่านอากาศ และแผ่กลิ่นอายที่แหลมคมออกมาด้วย โชคดีที่มีผู้คุ้มกันนครประจำการอยู่ที่แต่ละด้านของกำแพงนคร เพียงแค่ 4,000 คน เพราะส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ภายในนคร ในจำนวนนี้เองก็มีนักธนูอยู่แค่ 1,000 คน ซึ่งจ้าวฝูก็หลบไปรอบๆอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เขาใช้เขตแดนแห่งราชา เพื่อสร้างโล่ป้องกันไว้ด้านหลังของเขาด้วย ในไม่ช้าจ้าวฝูก็สามารถหนีรอดไปจากหาลูกศรนั้นได้ ส่วนผู้คุ้มกันนครที่เหลืออยู่ ก็ทำได้เพียงแค่รีบลงมาจากกำแพง พวกเขาไม่แข็งแกร่งเท่ากับแม่ทัพผู้คุ้มกัน แต่พวกเขาก็ยังสามารถกระโดดลงมาจากความสูง 10 เมตรได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร ในเวลานั้นแม่ทัพผู้คุ้มกันก็ไล่จ้าวฝูทัน เขาได้ฟันกระบี่ใหญ่มาทางจ้าวฝู แสงอันเยือกเย็นเปล่งประกายในดวงตาของจ้าวฝู และเขาก็ชี้ดาบอสูรนภาไปยังแม่ทัพผู้คุ้มกันคนนั้น พร้อมกับปลดปล่อยเทศกาลอสูรนภาออกมา ภาพของปีศาจร่างใหญ่ได้พุ่งออกมาจากภายในดาบ มันกางปีกของมันออก ในขณะที่พุ่งเข้าใส่แม่ทัพผู้คุ้มกันคนนั้น เมื่อเห็นเช่นนี้ แม่ทัพผู้คุ้มกันก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขารีบใช้ทักษะป้องกัน ในขณะที่ถือกระบี่ใหญ่ไว้ตรงหน้า เกิดเป็นพระจันทร์เสี้ยวสีฟ้าปรากฏขึ้นมา และปกคลุมร่างกายของเขาเอาไว้ ภาพของอสูรนภาได้พุ่งผ่านร่างของแม่ทัพผู้คุ้มกันในพริบตาเดียว ทำให้พระจันทร์เสี้ยวสีฟ้ากระเพื่อมเป็นระลอกด้วยแสงสีฟ้าอันทรงพลัง หลังจากนั้นมันก็หายไปอย่างช้าๆ พร้อมกับภาพของอสูรนภาที่เลือนหายไป ทันใดนั้นเอง ผู้คุ้มกันก็กระอักเลือดออกมาคำใหญ่ และคุกเข่าลงกับพื้นครึ่งหนึ่ง ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง ถึงแม้ว่าภาพของอสูรนภาจะไม่สามารถกลืนกินเขาได้ แต่มันก็ยังทำให้เขาได้รับบาดเจ็บอยู่ดี จ้าวฝูเองก็ไม่ได้โจมตีต่อ เขาเลือกที่จะวิ่งหนีต่อไปแทน เขามีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวก็คือ การมีชีวิตอยู่ ส่วนแม่ทัพผู้คุ้มกันนคร ก็เฝ้ามองจ้าวฝูวิ่งห่างออกไปเรื่อยๆอย่างไม่เต็มใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นมานี้ ดูเหมือนว่ามันจะยาวนาน แต่แท้ที่จริงแล้ว ทั้งหมดเกิดขึ้นเพียงในแค่ชั่วพริบตาเดียว ก่อนที่ผู้คุ้มกันนครคนอื่นๆจะลงมาจากกำแพง ดวงตาของแม่ทัพผู้คุ้มกันก็เปล่งประกาย ในขณะที่เขาตะโกนออกไปว่า เขาผู้นั้นคือผู้ร้ายหลบหนีระดับ S หลี่อู ใครก็ตามที่สามารถจับเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย จะได้รับเงินรางวัล 10,000 เหรียญทอง ฮะ อะไรนะ 10,000 เหรียญทองเลยเหรอ ผู้ที่อยู่ภายในและภายนอกจากประตูนครต่างก็ตกใจมาก คนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ไปที่ศูนย์ภารกิจและตรวจสอบภารกิจจับกุมจ้าวฝู แต่นั่นมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรอีกแล้ว พวกเขาเหล่านั้นถูกล่อลวงได้เงินจำนวน 10,000 เหรียญทองไปแล้วแหละ เงิน 10,000 เหรียญทองนี้มีค่าเท่ากับเงิน 1,000 ล้านเหรียญทองแดง ซึ่งก็เท่ากับเงิน 10,000 ล้านเหรียญในโลกแห่งความเป็นจริง มันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจ ซึ่งทำให้ดวงตาของผู้คนต้องเปล่งประกายเป็นอย่างมาก และแล้วใบหน้าของพวกเขาก็เริ่มโหดร้ายขึ้นมา หากว่าพวกเขาสามารถฆ่าจ้าวฝูได้ พวกเขาก็เกือบจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาต้องการมา ถึงแม้พวกเขาเหล่านั้นจะรู้ว่าจ้าวฝูแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ก็มีคนนับไม่ถ้วนที่อยู่นอกประตูนครที่พยายามจะลองดู เพราะหากว่าพวกเขารุมจ้าวฝูด้วยคนจำนวนมากขนาดนี้ มันก็เป็นไปได้ที่พวกเขาอาจจะสังหารจ้าวฝูได้ ใครก็ตามที่โชคดีพอที่จะสังหารเขาได้ ก็จะได้รับเงินที่พอใช้ไปถึงชาติหน้าเลย เมื่อได้ยินการประกาศเช่นนี้แล้ว ผู้คนนับไม่ถ้วนก็ไม่ลังเลเลย ที่จะพุ่งเข้าใส่จ้าวฝู ราวกับว่าพวกเขาได้เป็นบ้าไปแล้ว สายตาของจ้าวฝูตอนนั้นก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที ร่างกายของเขาได้ปะทุออกมาด้วยจิตสังหาร ในขณะที่เขามองไปที่เหล่าคนที่กำลังพุ่งเข้ามาใส่เขา <laughs> เนื่องจากพวกเจ้าอยากตาย ข้าก็จะสงเคราะห์ให้เอง แม้แต่ผู้คุ้มกันนครระยะที่หนึ่ง จ้าวฝูก็ยังไม่หวาดกลัวเลย และนับประสาอะไรกับคนเหล่านี้ที่อย่างมากก็อยู่ในระยะที่0ขั้น5 จ้าวฝูถือดาบอสูรนภาไว้ในมือ ขณะที่ร่างกายของเขาเริ่มพร่ามัวและพุ่งเข้าใส่ฝูงชน การสังหารหมู่นี้ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ลำแสงดาบสีดำได้พุ่งออกมา พร้อมกับเสียงร้องแห่งความเจ็บปวดก็ตามออกมาอย่างต่อเนื่องด้วย จ้าวฝูได้พุ่งเข้าใส่ฝูงชนราวกับหมาป่าพุ่งเข้าใส่ฝูงแกะ จ้าวฝูได้เริ่มเข่นฆ่าอย่างต่อเนื่อง การโจมตีแต่ละครั้งของเขาก็รุนแรงมาก มากพอที่จะทำให้เกิดซากศพได้อย่างน้อย10ร่าง พื้นดินบริเวณนั้นถูกปกคลุมไปด้วยเลือดและชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ และมีกลิ่นเลือดคละคลุ้งรุนแรงมากยิ่งขึ้น เสื้อคลุมสีดำของจ้าวฝูถูกย้อมไปด้วยเลือดทั้งหมด <laughs> เมื่อจ้าวฝูเห็นว่าฝูงชนยังคงวิ่งเข้าใส่เขาโดยไม่เกรงกลัวใดๆ เขาก็หัวเราะออกมาเสียงดัง เสียงหัวเราะของจ้าวฝูเย็นชาและน่าขนลุกมาก จนทำให้คนที่ได้ยินต้องรู้สึกหนาวสั่นไปถึงหัวใจของพวกเขาเลย